สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พบกับสาวจอยคือเก่าค่ะ มื้อนี้จอยมาแบบช่วงเช้าๆนะคะทุกคนค่ะ ตอนเช้านะคะ จอยก็สิมาจกดินค่ะ มื้อนี้นะคะ มีดินแบบเยอะแฮงค่ะ อยู่หน้าบ้านจอยนะคะ ดินนี้เกิดจากอะไรเอ่ยนะ เกิดจากการไฟฟ้าเพิ่นมาขุดหลุมเปลี่ยนเสาไฟให้สาวจอยค่ะทุกคนค่ะ ขุดแล้วก็ไม่ไว้ที่เดิมนะคะ เพิ่นก็เอามากองไว้หน้าบ้านจอยค่ะ แล้วจอยก็เลยต้องมาจัดการเองนะคะทุกคน บาดนี้นะคะ ต้นหอมจอยที่ปลูกไว้แปะๆไว้อยู่แถวนั้นนะคะ เพิ่นก็เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยยังคะ ตายหมดค่ะ เกลี้ยงปล่อยลอยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรามาดูวิธีการปลูกวอเตอร์เครสกันค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ เด็ดยอดเพิ่นมาค่ะ แล้วเราก็มาจ้ำแปะจ้ำแปะนะจ๊ะทุกคน เฮ็ดเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้เพิ่นก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าก่อนจักหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะไปลุยงานต่อนะคะ มื้อนี้ก็บ่มีของเข้ามาในร้านนะคะทุกคน มีแต่จะออกจากร้านนะคะทุกคน โอ้ย เฮงๆรวยๆปังๆจ้า อะ มื้อนี้จอยก็เลยสิมาปัดฝุ่นค่ะ สินค้าที่อยู่ในชั้นนะคะทุกคน ลูกค้าเพิ่นก็หยิบไปแล้วแหน่จักหน่อยนะคะ เพิ่นก็สิแหว่งค่ะ เป็นเหมือนแขวว่องเลยนะคะ <laughs> แล้วก็จะต้องมาเติมแต่งเพิ่นค่ะ ดึงออกมาทางหน้านะคะ ขณะที่เราดึงนะคะทุกคน เราก็ต้องปัดฝุ่นนำ เพราะว่าฝุ่นหลายคักขนาดเลยจ้า สินค้าตัวนี้ก็ขายดีขนาดค่ะ ขายดีแฮงนะคะ สินค้าตัวนี้ค่ะ สงสัยสิใช้ดีมั้งคะนี่ <laughs> เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวจอยจะให้ดูตรงนี้นะคะ บ่อนนี้ค่ะ บ่ทันได้ขายเลยค่ะ สิขายได้บ่คะ ดากขาดค่ะ <laughs> สินค้าตัวใดนะคะ ที่ว่ามันแหว่งค่ะ ลูกค้าหยิบไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ดึงเพิ่นมาไว้ข้างหน้านะคะ บ่แม่นว่าเอาตัวใหม่นะคะ มาไว้ทางหน้าเลย ไม่ใช่นะคะทุกคน เดี๋ยวอันสินค้าตัวที่มันแหว่งอยู่ทางหลังนะคะ เป็นสินค้าเก่า เดี๋ยวหมดอายุทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเจ็บโตนะคะทุกคนค่ะ ผู้ใดที่ขายของให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะ ขนาดสาวจอยระมัดระวังนะคะ ก็ยังเจอปัญหาเกี่ยวกับสินค้าหมดอายุเหมือนกันค่ะทุกคน อ่ะ จอยก็ไปใส่ราคามาแล้วนะคะ สินค้าจอยนะคะบ่มีราคาค่ะ แล้วก็ไปเติมป้ายราคามานิดนึงค่ะ สาวจอยก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ ปัดฝุ่นค่ะ วิธีการดูสินค้านะคะ ที่เฮามันแหว่งไปเนาะ แล้วก็มาดึงเพิ่นขึ้นมา ดึงเพิ่นออกมานะคะทุกคน อย่าให้เพิ่นไปอยู่ทางในค่ะ อย่าไปแล่นเสื่องไหมคะ เราต้องโชว์ค่ะ เพราะว่าลูกค้ามาจะได้เห็นสินค้าของเราจ้า ฝุ่นนี่ก็หลายค่ะ สาวจอยบอกเลยค่ะ ร้านสาวจอยนะคะ ฝุ่นเยอะ ก็เลยจะพูดแต่ฝุ่นทุกคลิปเลยนะคะ แล้วก็จะพามาปัดฝุ่นตลอดเลยนะคะ ร้านสาวจอยอยู่ใกล้ๆกับถนนค่ะ ถนนนี่ห่างประมาณ 2 เมตรนะคะ ฝุ่นก็เลยจะเยอะ รถวิ่งผ่านมันก็ปลิวเวาะปลิววอนนะคะ บางเทื่อนะคะ สาวจอยนั่งอยู่หน้าร้านนะคะ ปลิวถุงยางนะคะ มาบังหน้าสาวจอยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ว่าซอยนะคะ ทุกคน เว้าไปทั่วทีปอีกแล้วสาวจอย โอเคค่ะ ปัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ทำความสะอาดให้มันเรียบมันร้อย บาดนี้นะคะ พอแต่ว่าจอยเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เสร็จหรือยัง อ่ะ ยังไม่เสร็จค่ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆ เฮ็ดแบบนี้นะคะ เห็นแต่ว่าจั่งซี้ก็เมื่อยเติบอยู่นะคะ มีเหื่อย้อนอยู่ค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะทุกคน ปัดไปค่ะ เสร็จแล้วบาดนี้เก็บขยะนะคะ แล้วเราก็จะกลับไปไส กลับไปนอนต่อติสาวจอย <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคน ไปหาเฮ็ดเวียกอย่างอื่น ไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ